เดี๋ยวเราไปกันที่คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX สวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะดูต่างประเทศก็ยังคงกังวลกับเรื่องของสงครามนะครับราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องบ้านเรานี้ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนนะฮะทางกระทรวงการคลังที่หารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นอย่างไรตลอดจนก็มีอีกหลายประเด็นที่ต้องเฝ้าจับตามองในสัปดาห์นี้มองแนวโน้มตลาดหุ้นไทยเปิดหัวสัปดาห์เป็นอย่างไร
เอ่อมองมองฟื้นตัวนะครับอืมมองฟื้นตัวเพราะว่า เอ่อตัวประเด็นต่างๆที่ที่กดดันเนี่ยก็เอ่อดูแล้วอาจจะสะท้อนดัชนีไปไปพอสมควรแล้วนะครับอย่างเช่นตัวสถานการณ์เอ่อตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับก็กดดันภาพภาพเซ็ตเนี่ยปรับตัวลงมาจากประมาณโซนหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ลงมาแถวประมาณเอ่อหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบจุดนะครับอืมก็ถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่ที่ปะทุขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่า
อืม
ดัชนีเนี่ยสะท้อนไว้พอสมควรละนะครับรวมถึงตัวของ ด้าน แรงขายของต่างชาตินะครับที่เข้ามาจากเงินบาทที่อ่อนค่าเพราะว่า มีทางทางแบงก์ชาติเนี่ยเข้าไปแทรกแซงด้วยนะครับรวมถึงตัวดอลลาร์เนี่ย กลับมากลับมาแข็งเพราะว่า มอง ในการประชุมเดือนพฤศจิกาเนี่ยเฟดก็อาจจะลดแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ค่าเงินบาทเนี่ยก็ก็ชะลอการอ่อนค่าเหมือนกันนะครับจากลงไปแถวประมาณสามสิบสองบาทขึ้นมาประมาณสาม สามสิบสามกว่าเนี่ยนะครับก็เริ่มชะลอการอ่อนค่าก็เลยมองว่าแรงขายของต่างชาติเนี่ย ก็น่าจะลดน้อยลงนะครับก็เลยมองว่าในสัปดาห์นี้ผมว่า SET เนี่ยมีโอกาสจะเป็นภาพของการฟื้นตัวกลับได้เพราะว่าในภาพรวมเนี่ยก็ยังยังดีอยู่นะครับโซนแนวรับเนี่ยบริเวณ หนึ่งสี่สามศูนย์ หนึ่งสี่สามห้าเนี่ยก็ น่าจะเป็นจุดที่รองรับได้นะครับใช้เป็นโอกาสในการอ่อนตัวซื้อได้อยู่แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแนวแถวกอบนเดิมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดที่มีโอกาสจะกลับขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
อืมครับคุณเอกภาวินมองว่าสัปดาห์นี้ประเด็นเรื่องของกองทุนวายุภักษ์เองจะมาช่วย ดันตลาดไทยให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ไหมฮะ
ก็ลักษณะจะเป็นเป็นภาพประคองนะครับเพราะว่า เราก็จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็เป็นฝ่ายนักลงทุนต่างชาติขายนะครับแต่ว่าสถาบันเนี่ย
อืม
เป็นฝ่ายซื้อสุทธิวันละประมาณประมาณ สามพัน กว่าล้านนะครับ
ครับ
ก็เป็น ประเด็นที่น่าจะมาจากกองทุนวายุภักษ์ด้วยที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเม็ดเงินเนี่ยก็ เป็นอีกส่วนที่ทำให้มองตัวกรอบล่างที่บอกนะครับน่าจะเป็นจุดที่ รองรับได้จากเม็ดเงินที่ช่วยประคองหรือว่า ถ้ามองไปอีกหน่อยก็จะเป็นพวกเงินจากกองไทย อี เอส จี อย่างเงี้ยนะครับที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีด้วยนะครับเพราะนั้นก็เลยมองว่า ในภาพรวมข้างหน้าเนี่ยตลาดก็ยังเป็นทิศทางที่ที่ดีอยู่สำหรับโอกาสในการปรับตัวขึ้นได้ต่อครับ
อืม ครับผม เอ่อมองประเด็นเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้มองว่าจะต้องลงทุนในลักษณะไหนดีครับ
ก็เป็นเป็นลักษณะของการการอ่อนตัวซื้อก็ได้นะครับแบบเห็นแบบ SET หรือหุ้นแบบพื้นฐานดีหุ้นขนาดใหญ่ปรับตัวลงอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
ใช้เป็นโอกาสเพราะว่า อย่างในสิ้นสิ้นปีนี้เรามอง พันห้าร้อย เนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นจากทั้งตัวเม็ดเงิน กองทุนวายุภักษ์หรือว่าไทย อี เอส จี นะครับหรือว่า แนวโน้มดอกเบี้ยที่เป็นเป็นขาลงแล้วนะครับก็ เชื่อว่าเม็ดเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาสู่ emerging market แล้วก็ภาพของ ผลการดำเนินงานบริษัทจดทะเบียนบ้านเราเนี่ยก็น่าจะผ่านจุดต่ำไปแล้วในไตรมาสหนึ่งนะครับไตรมาสสองฟื้นตัวไตรมาสสามก็เติบโตต่อถึงไตรมาสสี่หรือว่าการเติบโตเศรษฐกิจของบ้านเราก็จะเป็นทิศทางที่ดีแล้วนะครับปีนี้ค่าประมาณ สองจุดห้า จากประมาณต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีหน้าประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาใน emerging market ก็เป็นโอกาสในการอ่อนตัวซื้อนะครับก็ถ้าโซนที่บอกครับหนึ่งสี่สามห้า หนึ่งสี่สามศูนย์หรือแบบ อีกสักประมาณแนวนึงก็สักประมาณใกล้ๆหนึ่งสี่สองศูนย์นะผมว่าเป็นโอกาสในการทยอยซื้อได้ครับ
อืมทีนี้การทยอยซื้อนี่ดูหุ้นกลุ่มไหนนะฮะที่ว่าเป็นอาจจะเป็น Big Cap นะฮะหรือรองลงมาจะเป็น Mid Small Cap ที่น่าสนใจบ้างครับ
อืม
ก็มีมีอยู่มีอยู่สี่ธีมนะครับ ธีมแรกเนี่ยจะเป็น earning pay นะครับที่กำไรโมเมนตัมดีเติบโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับก็จะมีอย่างเช่น บี ดี เอ็ม เอส นะครับตัวของ True นะครับ หรือเป็น Gulf Energy ธีมที่สองเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ส่งจากกองทุนวายุภักษ์นะครับก็ เลือกหุ้นใน SET ร้อยมีปันผล ดีด้วย อี เอส จี Rating ตั้งแต่ A ถึง Triple A นะครับฐานะการเงินแข็งแกร่งผลประกอบการ
อืม
แนวโน้มเติบโตในปีหน้าต่อนะครับก็อย่างกลุ่มแบงก์ก็จะมีสองตัว เค ที บี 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 แอล นะครับ บางจากนะครับแล้วก็จะเป็น Advance ธีมที่สามเนี่ย แนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนะครับก็จะเป็นอย่าง leasing ที่ลงมาพอสมควรเนี่ยก็เป็น เอ็ม พี ซี น่าซื้อเหมือนกันนะครับตัว property นะครับก็เป็น เอ พี หรือค้าปลีกที่มีหนี้เยอะนะครับก็จะเป็นหุ้นตัว ซี พี โอ นะครับส่วนธีมที่สี่เนี่ยจะเป็นลักษณะของในช่วงนี้ที่สามารถเก็งกำไรสผ.ได้จากราคาน้ำมันนะครับที่อาจจะผมมองมาสัก ดับเบิลยู ที ไอ อ่ะมีโอกาสไปสักประมาณเจ็ดสิบเจ็ดถึงประมาณแปดสิบเหรียญได้นะครับก็เก็งกำไรตัวสผ.ครับผมครับ
อืม อืมที่ตัวสผนี่คงจะได้อานิสงส์มาจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นจากสงครามในตะวันออกกลางในที่นี้ในทางตรงกันข้ามนะครับพวกที่จะได้รับแรงกระแทกจากประเด็นนี้เนี่ยถือว่าน่ากังวลมากไหมพวกที่มีต้นทุนเป็นน้ำมันหรือว่าก๊าซ
อืม
คือจริงๆเนี่ยมองมองราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของของการ rebound นะครับจากปัจจัยบวกระยะสั้นแต่ว่าถามว่าเป็นเทรนแบบโอ้โหจะ กลับตัวขึ้นเป็นแบบแถวแบบเกือบเกือบเก้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญอย่างเงี้ยก็อาจอาจจะยากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่สำหรับกลุ่มที่กระทบต่อตัวต้นทุนเชื้อเพลิงที่มันเข้ามาเพราะมันได้เป็นผลระยะสั้นมากกว่านะครับแต่กลับกันเนี่ยสผเนี่ยคือเอ่อเล่นเป็นภาพของการเก็งกำไรระยะสั้นๆมากกว่าแล้วก็ ทิศทางราคาน้ำมันจึงเป็นการแกว่งในกรอบนะครับคือกรอบล่างเนี่ยอาจจะลงไปได้ถึงประมาณสัก
อืม
เจ็ดสิบหรือหกสิบปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็เป็นโอกาสในการลดพอร์ตในภาพระยะกลางยาวมากกว่าแต่ตัวที่กระทบต่อราคาน้ำมันขึ้นเนี่ย อาจจะไม่น่าห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแค่ระยะสั้นมากกว่าครับในที่มองมุมมองนะครับผมครับ
อืมถ้าอย่างนี้หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าที่ปรับตัวลงมาก็น่าจะเป็นจังหวะที่เข้าไปสะสมได้ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับก็เอ่อเราก็แนะนำตัวตัว Gulf Energy นะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งที่จะมีกำลังการผลิตเอ่อเข้ามาทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็จะเป็นตัว จี พี เอส ซี นะครับซึ่งเป็นสองตัวนี้ที่เราชอบในกลุ่มโรงไฟฟ้าครับผม
อืมครับผม
อ่าโอเคมีเพิ่มเติมไหมคุณจตุพร
ครับ ในมุมมองของคุณเอกภาวินในสัปดาห์นี้ยังมีอะไรต้องระวังไหมครับสำหรับตลาดหุ้นไทย
ก็ จะเป็นในส่วนของมีประเด็นอย่างอย่างวันนี้เป็นเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อไทยก็ ตัวเลขมันมาเร่งตัวขึ้นนะครับฉะนั้น
อืม
มุมมองของของทางกนง.เนี่ยผมว่าอาจจะ อาจจะแบบในในการประชุมเดือนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพของการลดดอกเบี้ยตามแต่ว่าเราก็มองว่าใน ที่เหลือของปีนี้นะครับน่าจะลดสักประมาณหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ถัดไปจะเป็นรายงานประชุมเฟดครั้งก่อนนะครับตอนนี้เหมือนตลาดก็น้ำหนักลดลงว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะลด ศูนย์จุดห้า ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า อาจจะทำให้ภาพความผันผวนเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับก็ใช้ ในเชิงตั้งรับเป็นโอกาสในการซื้อสะสมละกันนะครับก็จะดีกว่าครับดีกว่าไปไล่หุ้นครับผม
โอเค
อ่าโอเควันนี้กราบขอบพระคุณนะครับคุณเอกภาวินครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณเอกภาวินสุนทราภิชาติจากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ครับ
ครับก็ถือว่าถ้าเกิดจังหวะที่ตลาดลงมาคุณเอกภาวินมองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่สามารถเข้าเก็บได้โดยเฉพาะในหุ้นที่มีปัจจัยลบก่อนหน้าอย่างเช่นเรื่องของตัวโรงไฟฟ้าเอง
อืม
ที่ดูว่ามันจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นเกี่ยวกับเรื่องของราคาพลังงานและก็หลายๆตัวเองมีความน่าสนใจทั้งกราฟ จี พี เอส ซี นะครับนอกจากนี้ยังมีสี่ธีมที่คุณเอกภาวินแนะนำทั้งเรื่องของงบการเงินที่ดีนะครับอย่าง บี ดี เอ็ม เอส เองแล้วก็มีกราฟนะครับรวมถึงหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกองทุนวายุภักษ์ที่มีโอกาสเข้าไปเก็บสะสมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าง เอ่อ เอส ซี บี นะครับ เค ที บี แล้วก็มีบางจากด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยขาลงก็มี เอ็ม ที ซี เอ พี แล้วก็ ซี พี โอ และสุดท้ายก็คือก็จะเป็นประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันนั่นคือปตท.สผ.ด้วยนะครับ